ขอบคุณพี่สุนันทาด้วยนะครับผมที่ซื้อไอติมมาเลี้ยงผู้ป่วยนะครับ
สี่ห้าคนก็แค่สี่ห้าลูกค่ะ
อะไรเลยเข้าแถวเลย
สี่ห้าลูกก็พอ เดี๋ยวไม่พอกัน
ข้างในยังกินข้าวอยู่นะ
พอแล้วค่ะพี่
โกโก้ มา
น้องอยู่จ้ะ เดี๋ยวไปไหนแม่
มาให้โก้หน่อยให้โก้ก่อน
เดี๋ยวก็ให้เขา
ให้โก้หนึ่ง เอาโก้โก้
มีน้ำ
เอาน้ำมาแก้วดิ
เออมันติดว่ะ
ไม่เอาน้ำไปเอาที่ป้าจ้ามาแก้วหนึ่งไป
ขอบคุณครับขอให้คุณพระคุ้มครองเจริญเจริญครับ
เอาตักเร็วๆเลยดิสองอันนะให้ตักคนเดียวอ่ะ
อันนี้ยืนน่ะ
ขอบคุณครับ
เอ้ ไอ้กล้องไอ้กล้อง ไอ้กล้อง เปียกเปียกไปไหนนะ
เจ้าทำกิจกรรมไปด้วยเจ้าก็ต้องเข้ากับเรื่องร้องเพลงมา ร้องเพลงให้ฟังนะจ๊ะบอกเปียกมาโบลักสีดำดีกว่า
อ่า
กูจะไปอัดแผ่นที่ยังคำเอง
กล้องมาช่วยกันตักคนละคนละ
ไม่ตีเหยียบเอาไม่ใส่ไหมนะ ระวัง
เอาแล้วแถวยาวเหยียดแล้วนู่น
สีดำตลอด
ต้องตักนั้นน้องอยู่
ใช้ชีวิตอยู่บ้านนะจ๊ะ
ให้แม่กล้องตัก
น้องอิ๋วน้องอิ๋วให้แม่กล้องตักแล้ว
ไม่เปิดพัดลม
ให้แม่กล้องตักอิ๋วให้แม่กล้อง
แถวยาวแล้วนู่น อิ๋ว
อิ๋วให้แม่กล้องตัก
ตักให้เด็กน้อยก่อน
ตักแล้วลูก
ตักไม่เป็นหรอกตักไม่เป็น
ไม่เป็น
ตักเป็นเบ้า
ไม่เข้าแถวเอาใครจะเข้าให้วะเพลงมาแล้ว
แสดงว่าคนมาก็อยากกินก่อนไม่ใช่
ก็คือไม่มีแล้ว
เป็นทยอยมาเรื่อย
ไม่กล้าเอาหน้าเอาเลย อย่างนี้มึงได้จิ๋วไอ้175
โอ้โหได้จ้ะ ได้เลยได้เลยได้เลย
ไหนมั่งกูจะไป
เขามาแจกแล้วนี่
ๆเนี่ย
ตัวนี้
จะใส่กระมังใส่ชามใส่โถใส่โอชาอะไรเลยมาเลย
ว่าจะให้ตักไอติมหน่อย
แยกมา
เปียกเปียกเนี่ยตักแทนแม่อามนี่หน่อย ตักไม่คล่องเลยนะ ข้อแข็ง
นี่ต้องหาถ้วยน้ำมา
นี่ไงถ้วยน้ำเห็นไหมเนี่ย
ถ้วยน้ำยืนเนี่ยเอาหนูต้องยืนตรงนี้ถ้วยน้ำ
เออ
เดี๋ยวก่อนให้พี่นิ่มยืนอยู่ตรงนั้น
เปียกข้อแข็งแข็งอ่ะ
ลูกมาถอยออกมาลูกอ่ะ
เดี๋ยวไปกินข้าวเปียกอันนี้เลยอันนี้เลย เอาไปไป
เนี่ยผู้ชายข้อแข็งแข็งอ่ะ
แตกอันนี้แตกเปลี่ยนนะ
ไม่เอาไม่เอา
เปิดฝาเลย ทยอยมาทยอยมา ครัวเขานั่นอยู่
แม่ บอกว่าเอ้ย
แจกข้าวอยู่
ป้ายาบอกว่าเขาแจกข้าวอยู่
อ๋อแจกข้าว
ให้แจกหน้าบ้าน
เดี๋ยวมันไปรวมกันครับผม
น้อย
นอนเนี่ย
เข้าแถวเขาดิอยากกินก็เข้าแถวเขา
โอ้ต้องพูดอย่างนี้ไม่เข้าหรอก ไม่ให้เลยเล่นเงิน
จะไปรับจะไปแจกคนอื่นได้ไง
ไม่ เอาออกไปอีกคนเดิมตรงนี้ไม่ได้ยังไม่ได้ตรงห้างที่นู่น
อยากกินก็เข้าแถวสิ
ไก่มันดูกูทำไปเอง ไอ้มันก็อยากยังกินจัง
ไม่ได้เดี๋ยวเราต้องทำเหมือนคนอื่นเขา
ต้องมาสั่งกินข้าวเหนียว แต่เร็วพวกเขาลอยอยู่นี่พร้อมกันเลย แตกแถวใหญ่เขายังไง มันก็ดีว่ามันต้องประสาทเอารถเป็นไรข้างล่างไปเขาอยู่
อุ้ยไม่ได้ เห็นกล้องไหม
เขาจะได้คลายบาง
เห็นกล้องไหม
ใครดูไว้
ออกไปก่อนไป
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 เอาอันนี้ไปอันนี้ไปเออไปไปไป
บาหลีทำนิสัยไม่ได้
รู้มาก
บาหลีทำไม่น่ารักเลยเป็นยังไง ไม่เป็นไรบาหลีเดี๋ยวเราให้บาหลีเอาถังไปล้างเดี๋ยวก็ใส่ติดไปใส่แก้วไป เพื่อนเขายังไม่ได้กินเลย
อันนั้นหมึกต้ากับปูมันประถูกกัน
ขอบคุณครับแม่นิ่ม
ยังไง แถวมันให้หมดดอกอาทิตย์มันเยอะเขาพูดมาก
รู้เรื่องเนี่ย
โชคดีนะฝนไม่ตกนี่ วันนี้ขอบคุณเจ้าภาพนะครับพี่สุนันทาและคุณพี่โฮวัต เลี้ยงไอติมตักครับ
เอาแก้วเหมือนกันก่อนนะคะนะ เข้าใจไหมคะ ที่หนูพูดนี่เข้าใจไหม
เอาอันนี้ไปเอานี้ไปเอาไป
เข้าใจไหมคะ
ใส่ไป เนี่ยมีโคนอยู่กินให้เหมือนกันนั่นนะโคนนะ
เราให้เหมือนกันก่อนนะคะ ทุกคนเนาะ
เอา
เราไม่หวงนะคะ เอามาแจกแล้วไม่หวงเนาะ เราต้องกินให้เหมือนกันก่อนค่ะทุกคน ว่าไง
เนี่ยเปียกตักรถเดียวเลย <laughs> แม่นักอาร์มตักสองรอบสามรอบ <laughs> เออข้อไม่แข็ง
ต้มต้ม ไปดูเครื่องซักผ้าพี่เกตีดิ
ป้าน้อย
เขาไม่รู้เรื่องไปดูให้มันหน่อยค่ะ ไปดูให้เขาหน่อยค่ะ
พี่อันเดินพี่อันเดิน
รอบสอง
ครับ
ชื่ออะไรนะ ไม่เอาเรียกอาร์มมากินอ่ะอิ๋วโตขึ้นใครได้ต้องอาร์ม ไม่ได้กี่หัวคนป่านถึงเขาบอก
อันนั่งข้างนอกลูกข้างนอกข้างนอกนู่น
คนรอนี่มีแต่ว่าคนออกไปก่อนต้องออกไปก่อนนะเดี๋ยวต้องบอกพวกเขา ออกกว่า
เอายาย โอ้กินหมดแล้วเนี่ย
เฮ้ย
แล้วหายเลยนะ
ตักให้น้องอาร์มนะ ตักให้น้องอาร์มนะ เอาใส่ กระจอกใส่จอกเลย
ว่าเรื่องของนี่
น้องเอ๋วเอาไปให้พี่อาร์มไปกระจอกหนึ่งไป
นั่งกิน
เออเดินไปให้
ให้พี่อาร์มหรอกครับ เดี๋ยวอย่าเพิ่งไปใครจะเอาก่อนนะ ใครจะเอาก่อนนะ
โอ้ทยอยมานู่น <laughs> กินข้าวเสร็จแล้วทยอยมาเยอะ
เห็นนี้ก็ถือ
เออทยอยมาแล้ว
คมสัน
อะไรจ๊ะ
เจ้าซื้อปลานี้มาซื้อไปตี มานะ มานะ
จ๊ะ
น้องอาร์ม มานะวันนี้เพียงเท่าไหร่เปียกสาม
อะไรนะ
เปียกสามเปียกบุรุษเงินนะจ๊ะ
เฮ้ย
เปียกอยู่ส
แฟนเขาเนี่ย กิ้วหน้าคุณเนี่ย ฮะ
ให้ลูกเขาด้วยสามมันทั้งหมด
ตัวเล็กตัวเล็กอะตัวเล็กตื่นยัง
บอล
พระพระพระไหนวะพระ
มันต้องอดตาย
พระนี่พระ
พระอย่าเพิ่งวนนะอย่าเพิ่งวนนะให้รอบล่างหมดไปก่อน
ลูกเขาไปกี่คนนะสาม
สองคน
สองคนแล้วก็แม่เขาสาม
กับกอย่าอีกคนนึงจะให้กอย่ากินก็เข้ามาห้องหมอ
ลูกเขามีกี่คนสอง
สามดิ ให้กอย่ากินไหมล่ะ เขาจะให้กอย่าสามสี่คน สามคนพอแล้ว
เขาใส่ยืนรอ
อ๋อ
แม่กล้องไม่หยิบของเขาเลย
อ๋อเหรอคะโทษทีนะลูกนะ
หยิบของน้องอิ๋วหน่อยเดี๋ยวน้อยใจอีก
เดี๋ยวพี่เปียกทำหกจังเลย
ฮะ น้องอาร์มเอานี้เลย
พี่อาร์มพอยังเนี่ย
พี่แบมด้วยไปแล้วพี่ไปแล้วไปแล้ว
อาร์มมาไปแล้ว
โอ้ยอามเขาไม่กินนี่ไงน้องเขากลับมาแล้ว
อาร์มเขาไม่ค่อยชอบไอ้ของหวาน
นี่พ่อลูกไอ้ปลากับฟ้า
มันหกเห็นไหมเนี่ย
บอกให้ไว้มึงกินไว้เพื่อเอาคนไว้กูได้
อ่ะ
กินไปเลยมึงกินได้กินเลยคนที่ไม่กินด้วยเข้าแถวกับเพื่อนไง
เอาไปเอาไป
มึงรีบกินแล้วเข้ามาต่อแถวมันเยอะ
เอาแล้วคุณสมจิตไม่กินเหรอ
กินยังไม่แถวยังไม่สุด
โอ้ต้องให้สุดแถวก่อนโอ้ยอีกนานนะ
เดี๋ยวมึงหมดถามมึงจะไม่ได้กินนะ
ไม่เป็นยังไม่อยากกิน
เออแล้วมึงจะ
ไม่ไว้ให้มึงหรอก
กับไอติมเหมือนกับเค้กวันนั้นนะมึงเคืองกูรู้นะ มึงงอแงแล้วมึง
แต่เขาจะหอดปากเขาถึงมันคนอื่นเขา
เออ
ติงแมวหม้อมาใส่ติงลืมมาดิ
สมจิตรอคนสุดท้ายรอคนสุดท้าย
บอกเลยกินแล้วเขากินตอนนั้นมันปวดลูก กินมาได้หรอกผมมันเยอะเป็นกูยาก
เมื่อย
แถวสุดจังจ้าเขาจะเอิญตอบสองเองนะให้คนรับแรกได้ก่อนบอกเที่ยนี่ไม่เร็วอ่ะ
ขายดีขายดีไอติมขายดี
ก็จะหลังอ่ะ
รอบแรกหมดแล้ว
อ้าวนี่รอบสามแล้วเนี่ยครับขอบคุณครับ
ขอถูกหวย
ใจเลย
ครับ
เธอ
รอบสองแล้วนะเนี่ย
เธอกินให้แบบอันนี้แบ่งให้คนอื่นเขากินมาก รอบสามรอบสี่
รอบ
หลวงแม่มาเร็วจัง
รอบสองแล้วเนี่ย
รอบสองไม่เป็นไรแหมรอบสามรอบสี่รอบห้าเนี่ย
ไม่รู้ว่าเอา
อร่อยอ่ะ
เมื่อกี้สองสามรอบแล้วเมื่อกี้สามรอบ
หนูไม่ต้องมองหน้านะหนูแค่มองแค่มือหนูก็รู้ว่ารอบสองเชื่อหนูดิ
อันนี้ใส่อันนี้ใส่อันนี้เนี่ยใส่ไข่ด้วยเนี่ย
รอบหนึ่ง
double ผมเอาแม่กล้องมาผมว่านี่หน่อยผมชิมหมดก่อนแล้วก็ค่อยพัก
เอาเบิ้ลเลยเบิ้ลเลย
ไม่เหนื่อยเลย
หวานเจี๊ยบ นี่รอบสามอ่ะ
แล้วพี่เลี้ยง
รอบสอง
มุมนั้นน่ะ
ไอ้ตัวเล็กตัวเล็กได้ยังตัวเล็กแกตื่นยังตัวเล็กตื่นยัง
พี่เลี้ยงได้หรือยังมุมนั้นน่ะมาเอา
ให้ไม่ทันยังไม่ทันไม่ทันนะ
เอาไปแล้วมาของใครที่เอาไปแล้วใส่ถ้วยอ่ะ
ขอให้ไม่ทันไปแล้ว
เอาไปของใครสองถ้วยอ่ะ
แม่สามผู้หญิงเนี่ยข้างใน
สามแม่เหรอ
อันนี้ของพี่บัง
บ้านของเขาอยู่นะ
โอ้
อีนี่ดึกๆยัง
ยังเหลือยาวนะสมจิต
ไม่เดี๋ยว
เอาให้สมจิตกระจอกหนึ่งก่อนดิ
บ่ให้มันครบแล้วไม่ต้องมาบังคับรู้เรื่องหมดให้น้องอิ๋วน่ะกินมั่งดิ
โอ้ น้องอิ๋วกินอิ่มแล้ว
คนไล่ก็นะ เอามาให้อามมา กินนมกัน อยากได้ยัง
สายลุง
เมื่อหลังนั้นแหละจะเข้าได้เอาไม่ใช่ เจอเนี่ย ไม่ต้องมาไม่ต้องซื้อนะ
เอาโกะ ไม่เอาอีกเหรอ ฮะ
เออ
เอาอีกเปล่า
รักมันนี่
มา ลุกมาดิ มา มาเอาอีกมา โอ้โห
พี่ติง มาเอาอีก
เฮ้ย
พี่ติงได้กลวยเดียวเองนะได้ตักเดียว
ไป
พี่เป็นคนตักให้เอง
เอาให้โกะอีกหน่อยโกะอีกหน่อย
เดี๋ยวเข้ารอบหลังนะ เอ็มเอาแล้วไง
เอาให้ภาษีอีกจอกดิ
กินไปเรื่อยกูบอกเลยว่าใต้วันนี้กูจับ
โนนไปให้ลูกพี่เอาลูกพี่ตักให้ลูกพี่ เอาลูกพี่เปียกตักให้แล้วนะโอ้
ตักน้ำมัน ดูนะ ต้องทำเป็นกลวยอย่างเงี้ย บางๆเลยเออใจเย็น
เรากินไป วงกลมนี้กินยากจ้ะ
ตักบางๆดีเออค่อยๆจิ้มจิ้มไปเลย
นี่ให้ถูกก่อนนะมึงถึงบ่ได้เงินเลย
ตัวเล็ก
มันบ่เทียมของกูเลย ลงโทษ
โอ้ ไม่หมดง่ายนะเนี่ย <laughs> ไม่หมดง่ายเลยเนี่ย
ว่าไงคะ พี่เลี้ยงหลายคน กี่คนน่ะพี่เลี้ยงหลายคน
นั่น เล่นไม่เลิก พอแล้ว
วันนี้ขอบคุณพี่สุนันทานะครับ ที่ ได้ให้แม่น้องอาร์มนำไอติมตักมาเลี้ยงผู้ป่วย ตอนกลางวันนะฮะ
หิวเนี่ย
เฮ้ย เอาพิชิตได้ป่ะ
เบิ้ลนะเบิ้ล
ขอบคุณมากนะครับ
ให้กินไก่นั่นน่ะ ดีไหมล่ะ พี่จักรีกินหรือยัง ไอติมมา
ใครอย่าร้องเพลง
อ้าวนี่ไงนี่ไง
189ครับ
อ้าว อีกแล้ว สี่รอบแล้ว คนเดียวเนี่ย
อร่อยครับมันอร่อยครับ อร่อยเพราะอร่อยครับ อร่อยมากเลยครับ
ไม่หมดถังไม่หมดถังเราก็ไม่ถอยอ่ะ
เราวนอยู่นี่แหละ
ไม่หมดถังไม่ถอยอะ
คนตักตักให้กินเรื่อยๆเราก็จะกินเรื่อยๆอ่ะ ไม่หมดถังไม่ถอยเว้ย
พอแล้ว
อันนี้ครับขอบคุณนะครับพี่สุนันทาที่วันนี้มาเลี้ยงไอติมนะครับ ให้คนป่วยที่บ้านหมอปลานะครับ ต้องขอบพระคุณนะครับ
นี่เบิ้ลนะ
อันนี้รอบสองแล้วอันนี้รอบสามรอบสี่รอบห้าแล้ว
เอ้ยนี่คนนี้กี่รอบนี่คนนี้
นี่คนนี้เอาคนนี้หน่อยดิกี่รอบ
สี่รอบสี่รอบ
บอกว่าเบาหวานทำอะไรผมไม่ได้หรอกผมจะกินให้แบบว่า
ถึงว่าผมเป็นเบาหวานผมก็ต้องตายครับ
เออ
อร่อยมากครับ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมไปหาหมอไปนะ
เดี๋ยวอร่อยครับ
ทำให้มันกินหน่อยเดี๋ยว
อยากอร่อยด้วยคลิปนี้ครับ ถูกครับ
เอาไปให้ งานล็อก
นี่แหละกินยัง กินยังกินไอติมยัง
รอรอบสอง
รอรอบสองไปดิรอบสามไปแล้ว ไปเลยไปเลย รอบสามแล้ว
อยากกินข้าวเอาใครจะมาเค็มมึงน้ำไม่อยากใครอยากให้สังคมเนาะ
โกโกสามรอบแล้ว อร่อยไหม
อร่อยรสตุ๊กตุ๊ก
กินไอติมแก้มอะไรอะ ฮะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องอาร์มออมอิ๋วด้วยนะคะ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะ